สวนลุมพินีนี้ส่วนมากก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งนะครับ ก็มาเยอะจริงๆนะครับผมช่วงนี้ ครับแต่ละคนเขาก็มา วิ่งออกกำลังกายนะครับผมนะลดพุงนะครับ ลดพุงลดโรคนะครับผม นี่ครับ นี่ครับนักท่องเที่ยว <laughs> ตรงที่ต้อมเดินมาเมื่อตะกี้นี้ก็จะเป็นการ ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกกันนะครับผม นักท่องเที่ยวมันเลยนะครับผมนะเดินผ่านมาแบบว่าได้ยินเสียงเพลง แล้วก็เข้าไปเต้นกับคนไทยด้วยนะครับผม เป็นภาพที่ประทับใจจริงๆนะครับผมนะ เดี๋ยวต้อมก็จะพาเดิน ไปตรงทางออกหน้าโรงพยาบาลนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับผม สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผมนะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่6 โมงนะครับผมนะ วันนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาเดินเล่นนะครับ นี่ครับพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศ การมาเดินออกกำลังกายของ นักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับผมนะนี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม นี่ครับผมช่วง 5-6 โมงนี่คน จะเยอะเป็นพิเศษนะครับผมนะ นี่ครับเขามาเดินออกกำลังกายกันนะครับผม สังเกตเห็น สวนลุมพินีนี้ส่วนมากก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งนะครับ ก็มาเยอะจริงๆนะครับผมช่วงนี้ ครับ แต่ละคนเขาก็มาวิ่งออกกำลังกายนะครับผมนะ ลดพุงนะครับ ลดพุงลดโรคนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยว <laughs> ตรงที่ต้อมเดินมาเมื่อตะกี้นี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายเต้นแอโรบิกกันนะครับผม นักท่องเที่ยวมันเลยนะครับผมนะ เดินผ่านมาแบบว่าได้ยินเสียงเพลง แล้วก็เข้าไปเต้นกับคนไทยด้วยนะครับผม เป็นภาพที่ประทับใจจริงๆ นะครับผมนะ เดี๋ยวต้อมก็จะพาเดินไปตรงทางออกหน้าโรงพยาบาลนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับผม โห ทุกคน ออกกำลังกายอย่างมีความสุขนะครับ นี่ ชาวต่างชาติก็มาเดินด้วย บรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากนะครับผมนะ เริ่มจะหนาวแล้วนะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยว ทุกคน เขาก็มาออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะครับผม วิ่งรอบสวน โอ้โห ทุกคน ไม่รู้ว่าจะกี่กิโลนะครับผมนะ วิ่งรอบสวนนี้ครับผม น่าจะหลายโลอยู่นะครับ แต่ยังไงนะครับผมนะ ใจรักนะครับ จะไกลแค่ไหน ต้องทำให้ได้นะครับผม นี่ครับ ยิ่งเยอะจริงๆ นะครับผม ใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถมาได้นะครับผมนะ ช่วงนี้ บอกได้เลยว่าอากาศดีมาก นี่ครับ ทางวิ่งนี้ ผู้ว่าก็ทำให้ใหม่นะครับผม นี่วิ่งได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เงินที่เอามาทำก็จะเป็นเงิน ภาษีของประชาชนนะครับผมนะ ครับ ประชาชนก็ใช้เองนะครับผม เป็นเงินของประชาชน ประชาชนก็ใช้เอง นี่ครับ มีที่จอดรถด้วยนะครับผม ตรงลาน ถนนอะไรนะครับผม ตรงจุดนี้นะ ต้อมก็ลืมแล้วนะครับผม ไม่ได้มานานแล้วนะ ตรงล่างหลังของสวนลุมพินีนะครับผม เดินต่อทุกคน ยังไม่ได้ถึงทางออกของเรา <laughs> 6 โมงกว่าๆ นะครับผม 6 โมง 20 แล้ว นี่ครับ คลิปนี้ก็ พามาชมการเดินออกกำลังกาย ของคนที่มาเที่ยวสวนลุมพินีนะครับผมนะ รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็น จีน ฝรั่งนะครับผมนะ หลายๆเชื้อชาตินะครับผม ที่มาเที่ยวสวนลุมนะครับผม คนไทยเขาก็จะมาวิ่ง เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวก็เวลามาไทย มาพักผ่อนนะครับผมนะ ไม่มีแบบว่าช่วงเทศกาลอะไรก็มาออกกำลังกายนะครับผม บางคนเขาก็มาเที่ยวแบบว่า ไม่ได้เป็นทัวร์นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ครอบครัวแบบนี้นะครับผม เขาก็มีเวลาเหลือเฟือนะครับผมนะ ด้านหน้าก็เป็นทางออกนะครับ โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม <laughs> เดินไกลแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวฝรั่ง ชาวจีนนะครับผม วิ่งไปนะครับ หนูน้อยนะครับผม มาวิ่งออกกำลังกายกับพ่อนะครับ นี่ครับผมคือภาพบรรยากาศในสวนลุมพินีวันนี้นะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศการเดินออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายของคนที่มาสวนลุมพินีวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอไล่จบคลิปไปเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ